ในระยะสะสมหรือเมนูหลาย ๆ ตัวที่เราค้นดูข้อมูล จะมีรูปนะครับ สังเกตรูปนะครับ มีรูปนี้นะครับ อันนี้รูปผมใส่ไว้นะครับ เป็นรูปทีมลิเวอร์พูลกำลังได้แชมป์ ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปตรงนี้เราทำยังไง เราไปที่เมนูที่ 6 นะครับ ไปที่เมนูที่ 6 ส่งรูปนะครับ ปั๊บ เมนูที่ 6 นี้ก็เลือกรูปก่อนเลย อันดับแรก เลือกรูปมาปุ๊บ พอเลือกรูปรูปจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดเลือกรูปข้างบน เพื่อเลือกรูป ได้รูปมา เราก็ใส่ e-bib ของเรานะครับ e-bib เราพิมพ์ให้ตรง กดค้นหาแล้วก็กดเลือกนะครับ แล้วก็บันทึกการส่งนะครับ บันทึกการส่งรูปโปรไฟล์ของท่านกำลังส่งละนะครับ เราก็กดรับทราบ รอนะครับ ส่งรูปโปรไฟล์ของท่านเข้าระบบสำเร็จแล้วนะครับ เมื่อส่งสำเร็จแล้วเราก็ทำไง เราก็กลับไปที่เมนู เอาดูผลตรงนี้ เมนูนะครับ กลุ่มเดิน ระยะสะสม เอาใส่ e-bib เรานะครับ นี่ปุ๊บ เห็นไหมครับว่ารูปเปลี่ยนแล้ว จากรูปลิเวอร์พูลเมื่อกี้เป็นรูปผมเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ตลอดเวลา อยากเปลี่ยนกี่รูปก็ได้ วันละกี่ครั้งก็ได้ ระบบจะแสดงรูปสุดท้าย รูปที่ส่งล่าสุดให้นะครับ